สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแอปเปิลกวนอบแห้งนะคะ ดูก่อนอื่นแล้วก็ปอกเราปอกเปลือกไอ ปอกเปลือกแอปเปิลก่อน แล้วก็มาแช่น้ำเกลือไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นหั่นแบบนี้นะคะ คือหั่นหั่นแล้วก็เตรียมลงหม้อก่อนนะคะ อ่า
แอปเปิลเราก็เอามาจากสวนที่เราปลูกนะคะ
อันนี้คือแอปเปิลจากสวนที่บ้านเราเองนะคะ แอปเปิล อ่าเรา เสร็จแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ เพราะว่ารอให้หั่นเสร็จซะก่อนนะคะ แล้วก็จะมาดูวิธีการกวนนะคะ อ่าค่ะเรามาต่อนะคะ อันนี้ก็หั่นเสร็จ พอเราหั่นเสร็จ เราก็ใส่ ลงหม้อนี้นะคะ แล้วก็ เปิดเตาเลยนะคะ เปิดเตาไฟปานกลางนะคะ ไฟปานกลาง เสร็จแล้วเราก็ เติมน้ำ เติมน้ำไปหน่อยนึง นะคะ เติมน้ำนิดนึง แล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือไปประมาณนี้ค่ะ เกลือประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ อ่ะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำตาล นะคะ น้ำตาลก็ ประมาณนี้นะคะ ก่อนนะคะ อ่ะ ปริมาณน้ำตาลนี่ก็ขึ้นอยู่ที่แอปเปิลนะคะ ถ้าแอปเปิลหวานแล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะ เราก็ต้องชิม อันนี้คือเราต้อง ชิมรสดูเองนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ลดน้ำตาล ใครชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลนะคะ อ่ะค่ะ แล้วเราก็ จะ ต้มหรือกวนอยู่ประมาณสัก อ่า สี่สิบห้านาทีค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ ว่าหลังจากที่กวนแล้ว มันหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ตอนนี้ แอปเปิลเราก็ แอปเปิลกวนเราก็เย็นแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำการปั่นนะคะ ปั่นให้มันละเอียด เสร็จแล้วเราก็จะใส่ถาดแล้วก็ เข้าเตาอบ อันนี้คือตัวเครื่องปั่นเรานะคะ จะเป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะใช้แบบนี้มันจะง่ายกว่า
โอ้โห ใช้แบบนี้มันจะไม่กระเด็นนะแต่เมื่อกี้นี้กระเด็น
ไม่ถ้าเรายกขึ้นสูงมันก็กระเด็น เรายกขึ้นสูงมันก็จะกระเด็นนะ
แต่ว่ามันมีอันนี้ไงมันเป็นแบบพลาสติกหุ้มไว้
อันนี้เป็นอย่างนี้
มันเลยไม่กระเด็นออก
หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้เราก็เอามาเอาเอปเปิลไอเอาแอปเปิลกวนนะเราก็มาใส่ถาดนะคะ ใส่ถาดแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้มันเรียบเรียบให้มันเรียบเรียบประมาณนี้นะคะ เนี่ยเรียบเรียบประมาณนี้ตรงกลางก็ให้มันบางๆหน่อย มันจะสุกไม่เท่ากัน
แล้วเราก็จะใส่ในเตาอบ
อืม
ไหนดูเตาอบสิ
อ่า อันนี้เข้าเตาอบก่อนนะคะ เราเข้าเตาอบไปเลย ไฟร้อยห้าสิบนะคะ ไฟบนล่างร้อยห้าสิบ
อืม
ร้อยห้าสิบองศา เราใส่ไฟร้อยห้าสิบประมาณสักสามสิบนาทีอันนี้แอปเปิลที่เราอบไว้ก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหั่นนะ